สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2565 เวลา 13.10 นาฬิกานะครับ ที่นี่ก็ตำบลมุกดาหารอำเภอ เมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารนะครับ อยู่ที่สวนสวยชมตะวันนะครับ อันนี้คือต้นมังคุดนะครับ ให้น้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาชมสวนนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นต้นเงาะนะครับ เมื่อสักครู่เอาแหนมาลง ปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้4ต้นบ้านแพ้วราชบุรี ซื้อมาต้นละ80 บาท นะครับ เดี๋ยวมาดูแนวนี้นะ นี่แนวนี้นะครับ แนวนี้มะพร้าวนะครับ มะพร้าวกับมะม่วงนะครับกล้วยด้วย เดี๋ยวไปดูแหนนะครับตัดภาพไปเลย อันนั้นจะเป็นแหนแดงนะครับซื้อมา6 กิโลนะครับกิโลละ50 บาท ใช้ท่อ PVC ขนาด4หุนทำเป็นกรอบนะครับกันไว้เพราะสระมันกว้างนะครับ นี่น้ำเยอะครับ <coughs> จามครับ อันนี้ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งซื้อมาเอามาปล่อยนะครับ เอาไว้ให้ปลากิน ปล่อยปลากาดำไป 1,200 ตัวซื้อมาตัวละ50 สตางค์นะครับ อันนี้เป็นสภาพสระน้ำนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปดูต้นไม้นะครับ ตัดหรือยังเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ อันนี้สภาพสวนนะครับ ต้นไม้โตแล้ว วัชพืชหญ้าก็โตมากพอสมควรเหมือนกันนะครับ นี่มะพร้าว สุพัชระสวยชมตะวันเป็นคนปลูกนะครับ ต้นกล้วยตะไคร้มะลิต้นมะลิ นี่นะครับ ผีเสื้อมาละ มะพร้าวนะครับซื้อมาปลูก4ต้นซื้อมา5ต้นให้พี่สุไปปลูก1ต้นนะครับ อันนี้อีกต้นนึงนะครับทำระบบน้ำหยดให้ ไม่น่าจะตายนะครับ ชะอมนี่มีสร้างปัญหาพอสมควรเนาะ เพราะว่าหนามมันไปเกี่ยวกับไอ้ท่อสายน้ำหยดขาดหมดครับ อันนี้น่าจะเป็นเงาะนะครับ นี่นะครับ มะม่วง โอเค อันนี้เป็นสภาพ ป่า ที่ปลูกไว้เมื่อพ.ศ. 2563 นะครับ ย้อนกลับไปนะครับ อันนี้เป็นกระท่อม พักอาศัยได้นะ มีเครื่องปั๊มน้ำอันนั้นเป็นกระลอนน้ำมันนะครับซื้อมาแล้วอันนี้ลวดหนาม เอาไว้ให้พี่อ้วน ทำรั้วนะครับซื้อมา1ม้วน ม้วนละเท่าไหร่850 บาทนะครับ แล้วก็ซื้ออาหารปลามาด้วยนะครับ อาหารปลาดุก ครับผม เดี๋ยวไปดูแนวมะม่วงกันต่อนะครับ ตะไคร้ ปลูกไว้ก็ได้กินนะครับ อันนี้มะนาว เหลืองละ ได้น้ำบ้างไม่รู้ อันนี้มะม่วงนะครับ น่าจะได้กินอยู่เนาะ เพราะว่าเดินระบบน้ำให้ละ เงาะก็เหมือนกันนะครับ อันนี้มะลินะครับ โอเคอันนี้กอไผ่ มองไปด้านนู้นนะครับจะเป็น ปลูก อกร่องนะครับต้นสุดท้ายตรงต้นกล้วยนะครับ โอ้ นี่นะครับ มาด้านนี้บ้างนะครับผม อันนี้พี่อ้วนกำลังจะทำรั้วให้นะครับ ซื้อลวดมาเสริมตรงนี้แล้วครับแล้วก็ปักหลักใหม่นะครับจะไปดูกันนะครับ กอไผ่นะครับซื้อมาปลูกคราวที่แล้ว ไม่ได้รดน้ำนะครับ จะรอดป่ะไม่รู้นะ นี่กอไผ่นะครับ กอไผ่อีกต้นนึง อันนี้น่าจะเป็นชิงชันนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็น อะไรอะ อะไรไม่รู้เนาะ ซื้อมา3อย่างนะกฤษณาชิงชัน อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ครับพี่น้องครับ อันนี้สภาพด้านมุมนี้นะครับ สวยนะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินไปดู แนวสวน ด้านข้างกันบ้างนะครับ ตามไปเลยนะครับ ดูต้นไม้นะครับไปเรื่อยๆ บ่ายโมงกว่าแล้วเดี๋ยวจะรถไปล้างนะครับวันนี้วันเสาร์เดินทางกลับพิษณุโลกพรุ่งนี้นะครับแต่เช้าเลย ดูสภาพสวนนะครับวันนี้วันที่29วันเสาร์29ตุลาคม2565เวลา13บ่ายโมงกว่าๆนะครับ นี่ก็เดินระบบน้ำใหม่นะครับ โอ้เหนื่อยมากนะครับ ต้นยางนานะครับ เนื่องจากว่ามีตายแล้วก็มาแซม ไอ้ตรงที่แซมอาจจะไม่ตรงบ้างนะครับไม่ตรงแถวบ้าง นะครับ มีมะค่านะครับ อันนี้จะเป็นแนวรั้วที่พี่อ้วนทำรั้วให้นะครับเห็นไหมฮะ สวยมากเลยครับพี่อ้วนขยัน ครับสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้แนวด้านนี้นะครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวพาชมด้านหน้าเลยนะครับ มุมนี้ไม่ค่อยได้มาถ่าย ให้ดูกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมุม ติดสระขึ้นมานะครับ นะครับ นี่นะครับ ปลูกไม้เศรษฐกิจ เดี๋ยวถ่ายให้ดูสุดสวนเลยนะครับถึงทางเข้าด้านหน้าเลย ครับ พอจากนี้ก็จะเดินทาง เอารถไปล้างนะครับหิวข้าวแล้วนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นด้านหน้าถนนนะครับ ด้านหน้าฝั่งถนน ครับ อันนี้จะเป็นสภาพสวนนะครับจากทางเข้าด้านหน้าไปนะครับ นี่ครับ โอเคจะเดินกลับแล้วนะครับ นี่แนวทางเข้านะครับ เดี๋ยวจะพาเดินผ่ากลางสวนไปเลยนะครับ ไป มุมนี้เลย คลิปยาวหน่อยนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยสวยนะ มุมนี้ไม่ค่อยสวย มะค่าประดู่ยางนา ตรงนี้นะครับ แนวท่อประปานะครับ ท่อ PVC ให้จุใจไปเลยนะครับ มุมนี้บ้าง อันนี้ตะเคียนทองนะครับ อันนี้จะเป็นดอกลำจวน ต้นลำจวนนะครับ จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ครับ ตรงกลางนี่ยังมีแหว่งอยู่บ้าง ดูมุมต่ำนะครับ ดูหญ้ารกพอสมควร ไมยราบ ไมยราบนี่ตัวร้ายเลยนะ นี่น่าจะเป็นพยอมนะครับ ผมก็ดูไม่ออก ปลูกอย่างเดียว โอเค นี่นะครับ ท้ายสวนแล้ว ด้านหน้าฝั่งสระแล้ว สูงไหมครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับ หลายนาทีแล้ว